พี่น้องเอ้ยภารกิจวันนี้ ย่ำคืนครับ สองทุ่มกว่าแล้วครับภารกิจก็คือนำน้อง นำน้องแมวเหมียวผู้น่าสงสารลงจาก ต้นไม้ครับขึ้นไปแล้วเขาก็ไม่กล้าลงครับ เขาไม่กล้าลงเพราะเหตุว่า เขากลัวน้อง เขากลัวน้อง หมาบ้านผมครับ นู่นครับผม แฮดขึ้นไปยื้อถึงไม่แดด นำเอาเขาลงมาครับสงสารเขาครับเขาอยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าๆนู่นครับจนป่านนี้นี่ คือจะไม่ได้กินข้าวปลาอาหารไม่รู้ว่าน้องแมวไข่ครับเดี๋ยวเอาถึงบ่ ค่อยๆจับเด้อค่อยๆค่อยๆเอาลงมาเขาลงมาเดี๋ยว พอจะค่อยไล่หมาอยู่ตรงนี้เอาเขาลงมา เออจับได้ไหมเออมันไปกัดแมวบ้านเขา เออจับเอาลงมาครับนี่ภารกิจช่วย น้อง แมวลงมาครับหนุ่มแดดเป็นผู้แสดงเป็นพระเอกเลยวันนี้ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายทางนี้ครับนี่ นะครับนี่ เอาลงมาได้แล้วครับเอาลงมาได้แล้วครับเขาไม่โอ้ยหล่าเอ้ย ให้ดูดูหน้าตาดู ต้องใช้บันไดขึ้นไปครับโอ้ยแมวงามดีกินครับนี่ แมวคายครับนี่ ไปช่วยลงมาจากต้นไม้แล้วครับแมวตัวงามดีกินครับนี่ส่องดูตาครับนี่ มีกระดิ่งแขนคออยู่ครับ ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้
ตัวผู้ครับโอ้ยที่ต้องนำเขาไปปล่อยนำเขาไปบ้านสงสัยแมวไม่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับนี่ เอาไปไว้บนบ้านเองเขาจะอยู่ไหมฮะ ไว้จะกัดหนู เดี๋ยวลองเอาไปปล่อยดูเนาะ ไว้บนบ้านเองเนาะ
ลองไปปล่อยก่อนแล้วครับพ่อ
อืมไป
เดี๋ยวบุญได้ครับค่อยมาเอา
ครับ อืมเดี๋ยวค่อยมาเอาครับเนี่ยโอ้ยเงาะกัวครับ กัว ตัว เงาะกัวกินนะครับขึ้นอยู่ตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่เช้าจนขึ้นสองทุ่มเลยเงาะยังไม่กล้าลงมาเลยเพราะว่า เขากลัวน้องหมาครับเขากลัวน้อง น้องหมาที่อยู่กับบ้านผมนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ยแมวงามกินครับนี่น้องแมวงามกินนี่ เนี่ยจับไว้เขากลัวหมาครับเขากลัวหมา อืมครับ เงาะอดเขาอดน้ำพี่น้องเอ้ย นะครับอดเขาอดน้ำด้วยนี่ แดดหลอดไปตรงไหนดี ครับภารกิจช่วยเขาครับนี่ผมก็จะค่อยไล่หมาให้ ไป
นี่รอท่านเก่าเดียวครับพ่อ
ไป
เอาอีเหรียญมึงมาทำไม
แหลนนี้ ก็กลัวน้อง หมาผมครับนี่แมวตัวงามนี่กินครับตัวผู้คำครับนี่ หานี่ ป้า กินน้ำเขาไปปล่อยครับเอามาติดตามดูต่อไปครับผมจะนำเอ่อกับหนุ่มเด็ดจะนำเขาไปปล่อยระวังเด็ดเขายิกกระเวาเด้อ
ลอยห้องพ่อนี่นะครับ
นำเขาไปปล่อยนำเขาไปปล่อยครับนำเขาไป เอาไว้ดูครับไปดูเขาจะอยู่ไหมครับ แมวตัวงามที่กิน ตัวผู้น้ำครับนี่ นี่ครับลงคำมาแล้วครับเอามาไว้ใน ในห้องบ้านหลังน้อยครับ นี่ สีหมอกครับ งามงามครับแมวตัวนี้ น้องแมวตัวนี้ครับสีหมอกงามงามครับนี่ ไปดูนำเขาไว้ก่อนครับเดี๋ยว ครับไม่รู้เขามาแต่ไหนครับ แดดเอาไอ้นั่นมาให้มันกินด้วยแดด เอาหัวปลามาให้มันกินด้วยปลาอันเปาะอันใส่นั่นไว้ สงสารมัน แป้นงามกินแป้นด้วย